Art Toy Pop Mart นั้นไม่ธรรมดาครับ กลุ่มลูกค้าในเชิงบริหารธุรกิจนั้นคือกลุ่มเด็ก ผมอยู่กับน้องๆที่น่ารักจับจิตจับใจครับ น้องลาบูบูของผมขาดตลาดไปเรียบร้อยละ เรื่องที่เราจะคุยกันนั้นก็คือเรื่องของ โหนเศรษฐกิจ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันอีก episode หนึ่งนะครับ และวันนี้ขออนุญาตที่จะโหนประเด็นของสังคมหน่อย ผมไม่ได้ออกรายการเพียงคนเดียวนะครับ วันนี้ชวนน้องๆมาออกด้วย แล้วก็น้องๆนะครับที่มาออกด้วยหลายคนบอก น่ารักจับจิตจับใจ เพราะว่าน้องคนนี้แค่ชูปั๊บหลายคนบอกว่าเขารู้จักทันทีครับ ไม่ใช่เฉพาะทุกคนรู้จักแต่อยู่ติดตัวลิซ่าด้วย ก็คือลาบูบูสำหรับน้องคนนี้เป็นน้องที่หลายๆคนนะครับ ชอบมากเพราะว่าเป็นดีไซน์โดยคนไทยน้อง Cry Baby แน่นอนนะครับว่าเรื่องที่เราจะคุยกันนั้นก็คือเรื่องของ Art Toy ใน episode นี้เรายังอยู่ในกรอบของการคุยในเรื่องของ Soft Power ซึ่งแม้ว่า Art Toy นั้นอาจจะไม่ชัดที่เป็นเชิงของ Soft Power อย่างชัดเจน แต่ปรากฏการณ์ของ Art Toy และอีกคำหนึ่งคือคำว่า Pop Mart นั้นไม่ธรรมดาครับ เพราะว่า Art Toy ที่เกิดขึ้นนั้น ถือว่าอยู่ในหมวดถ้าถามผม อยู่ในหมวดของเลข 3 คือคำว่าแฟชั่น มันเป็นสไตล์ของแฟชั่น เพราะว่ามีคนเอาน้องลาบูบูกับน้อง Cry Baby ไปห้อยกระเป๋าแหมแล้วผมก็ได้มาสักหนึ่งกระจึงนะครับ ก็จะได้น้อง Cry Baby มาติดอกที่สูทและบางทีอาจจะเป็นเครื่องประดับประดับประดาตามโต๊ะครับ Cry Baby ที่เกิดขึ้นที่โต๊ะตรงนี้แหมเอาให้เห็นกันชัดๆ Cry Baby ผมเหมือนกับเป็นการขายออนไลน์พี่กดนะครับ Cry Baby ตรงนี้เนี่ยสังเกตนะว่าซื้อไปตั้งอะครับ และแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้คือ Art Toy และค่อนข้างจะดังมากแม้ว่านะครับ Professor Joseph Nye ซึ่งเป็นอาจารย์ของ Harvard และไปจบในตำแหน่งทางการเมืองด้วย ก็คือผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาจะพูดว่าคำว่า Soft Power คือพลังในการดึงดูดให้คนสนใจและเป็นมิตรกับประเทศนั้นๆโดยไม่ต้องใช้กองกำลังทางทหาร แต่กรณีของ Art Toy ซึ่งเห็นปั๊บแม่รูปนี้น่ารักซะเหลือเกิน ผมอยู่กับน้องๆที่น่ารักจับจิตจับใจครับ และปรากฏว่าความน่ารักของน้องนั้นระบือความน่ารักกับซอฟต์พาวเวอร์ตัวแม่ก็คือน้องลิซ่า พอลิซ่ามีปรากฏว่านะครับน้องลาบูบูของผมขาดตลาดไปเรียบร้อยละ ไม่สามารถหาได้และราคาถูก up ขึ้นไปอย่างมหาศาลมากมายนะครับ อย่างที่เราบอกว่าน้องนะครับ Cry Baby เมื่อกี้บอกว่าใส่ในกล่องไม่ใช่กล่องจุ่มนะครับ ไม่ใช่กล่องจุ่ม เป็นกล่องที่อยู่ในโต๊ะที่ขายทั่วไปเนี่ย ตัวละ 1,050 บาท ราคาคนพร้อมเสนอซื้อนะครับ 5,000 6,000 ก็ซื้อได้ ดังนั้นคำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เลือกชื่ออีกชื่อหนึ่งและเป็นปรากฏการณ์ที่ดูเป็นนวัตกรรม เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็มีตุ๊กตาอยู่ข้างตัวที่เรียกว่าบาร์บี้โดย Mattel ของสหรัฐอเมริกา มีซีรีส์มีชุดมีทั้งนะครับบาร์บี้และเคนมีทั้งรถบาร์บี้นะครับชุดแต่งตัวของบาร์บี้แต่นั่นคือตุ๊กตาของเด็กๆครับ กลุ่มลูกค้าในเชิงบริหารธุรกิจนั้นคือกลุ่มเด็กที่ต้องการตุ๊กตา เป็นกลุ่มเด็กสาวต้องการตุ๊กตา และแน่นอนว่าเราก็มีอีกหลายอย่างเช่นเลโก้ เลโก้ก็มีเรื่องของเลโก้นะครับออกมาหลายซีรีส์ทำภาพยนตร์ด้วยบาร์บี้ก็ทำแต่ตัวเลโก้เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นของเล่นสร้างจินตนาการกับกลุ่มเด็กทั้งเด็กชายเด็กหญิงนะครับแต่เป็นเรื่องของการออกมาเป็นเรื่องของของเล่นบาร์บี้ก็เหมือนของเล่นตุ๊กตาของเล่นและเลโก้ก็เป็นตุ๊กตาของเล่นมีอย่างหนึ่งที่บางคนฮิตครับกันดั้ม กันดั้มเนี่ยเด็กผู้ชายจะสะสมเป็นตู้แหละครับมีการขายกันดั้มเฉพาะมีออกมาเป็นซีรีส์ทำหนังทำการ์ตูนต่างๆนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต จากความสำเร็จของของเล่นที่เป็นตุ๊กตาเอาไว้ประดับเอาไว้ตั้งโต๊ะเอาไว้โชว์เอาไว้กอดเอาไว้เล่นชนกันสู้กันแบบกันดั้มบาร์บี้เอาไว้แต่งตัวจิบน้ำชากับเคนเป็นสิ่งที่เป็นของเล่นเด็ก แต่คำใหม่ที่เกิดขึ้นคำว่า Art Toy ครับ Art Toy ซึ่งอยู่ในกรอบของ 2 คนนี่แหละครับราบูบูกับ Cry Baby เดี๋ยวเอาน้องเขาฝากน้องวางก่อนนะครับฝากน้องวางก่อนนะครับนะฮะเอาละในเรื่องของ Art Toy เนี่ยหลักการคือ Art Toy คือเป็นเรื่องของศิลปะครับ ที่เอาศิลปะมาเนี่ยและให้เป็นของเล่นได้ เอาไว้ตั้งโชว์เอาไว้กอดเอาไว้ชื่นชมแต่มันมีความเป็น art การออกแบบ ไม่ใช่กันดั้มเลโก้และ นะฮะบาร์บี้จะไม่ใช่ art นะครับเป็น art แต่มันอยู่ในความเป็น toy แต่คำว่า art toy เนี่ยมีสัดส่วนของคำว่าศิลปะมากกว่าและข้อสำคัญคือไม่ใช่โรงงานผลิตครับจุดเริ่มต้นมาจากศิลปินที่แสดงผลงานผ่านการวาดรูปผ่านการปั้น พอเสร็จแล้วนำมาเป็นของเล่นที่ให้คนเอาไว้ใช้ แต่ไม่ใช่เป็นเชิงอุตสาหกรรมครับมันมีความจำกัดเพราะศิลปินในการผลิตผลงานนั้นจะมีการผลิตในจำนวนจำกัด เช่นลีโอนาร์โด ดาวินชีเขียนภาพโมนาลิซามีภาพเดียวราคามหาศาลครับนี่คือคำว่าศิลปินกับศิลปะดังนั้นมันจึงแยกออกจากหมวดคำว่าของเล่นและแน่นอนนะครับว่าเมื่อพูดถึง Art Toy ในปีพ.ศ. 2538 เป็นปรากฏการณ์ที่ Art Toy เริ่มก้าวโดดเด่นขึ้นมาโดยศิลปินก็คือเรมอนด์ ชอย ได้สร้างสรรค์ผลงานที่ออกแบบศิลปะของเขาจินตนาการทางศิลปะของเขานั้นทำ ตัวอย่างของตุ๊กตาหรือ art toy ของเขาที่เรียกว่า Qee QEE ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์ครับ แต่ว่ามีบุคลิกเป็นสัตว์ประเภทต่างๆนะครับและหลังๆก็มาเติมสีเติมสีสันต่างๆ เพราะนั้นศิลปินชาวฮ่องกงเปิดตลาด art toy คนแรกก็คือเรมอนด์ชอย และศิลปินไทยก็โดดเด่นนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าน้องมาคีเป็นการสร้างสรรค์ศิลปะโดยคุณพัชรพลนะครับแตงชื่น หรือใช้คำว่าอเล็กเฟสกับน้องมาดีหรือมาดี แน่นอนการเริ่มต้นเราจะเห็นนะครับมหาลัยหอการค้าไทยก็เคยนำน้องมาดีมาตั้ง คนถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับเป็นเด็กที่มีสามตาแต่งแบบหูกระต่าย บรรยากาศน่ารักครับ มีการทั้งไป paint รูปนะครับตามจุดต่างๆ เป็นศิลปะออกงานแสดงต่างๆ แต่ปรากฏว่าหลังๆพอ art toy เริ่มขยับขยายเป็นแนวทางที่คนนิยมมากขึ้นคือ เริ่มเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ ให้จับต้องได้ แน่นอนครับมูลค่าเกิดขึ้น จึงมี ตัวที่เรียกว่า Baby Rabbit Mighty Baby Rabbit ซึ่งมาจากน้องมาดี้เป็นแกนหรือ Baby Beyond และ Storm Cat ครับ หาซื้อได้ ราคานั้น จะค่อยๆสูงขึ้นเพราะคนสะสม และสำคัญก็คือว่าเมื่อตามหลักทฤษฎีตามหลักวิชาการเลยครับ ถ้า supply มีจำกัดเป็นรุ่น Limited Edition ของมีน้อย เหมือนกับศิลปะครับ ศิลปินต่างๆ เมื่อของมีน้อยศิลปินดัง ราคาจะถูกปรับสูงขึ้น เพราะคนต้องการมากขึ้นจะประมูลราคากัน นี่คือศิลปินไทยที่เข้าไปโดดเด่นในปี 2560 ต้นๆ แต่ที่ฮือฮามากๆ และเป็นความภูมิใจของคนไทย อีกคนหนึ่งก็คือน้องมอลลี่ น้องมดครับ ซึ่งมีบุคลิกของการต่อสู้ความเป็นศิลปะจนค้นหาตัวเองเจอกับการสเก็ตภาพและออกมาปั้นเป็นน้อง Cry Baby และตอนนี้ชื่อของน้องมดกลับกลายถูกเรียกเป็นมอลลี่ และมีซีรีส์ของมอลลี่ และก็เป็น Cry Baby ต้องชวนน้อง Cry Baby มาหน่อย น้อง Cry Baby นั้นโด่งดังในเมืองไทย และนานาชาติก็โด่งดังขึ้น กับน้ำตาสองหยดก้อนโตๆที่อยู่บนตา ทุกคนสามารถร้องไห้ได้ แต่มีความสุขกับบนความร้องไห้ได้ทำให้ Cry Baby นั้นต่อซีรีส์ออกมานะครับ เป็นทั้งนะครับ Cry Bunny กับ Cry Teddy และอีกหลายๆ ซีรีส์ที่ออกมา และแน่นอนว่าน้องมดนั้นได้มีการขยายชื่อเสียงของตัวเองให้โดดเด่น เมื่อมี outlet ช่องทางที่ถูกต้องคือ Pop Mart ดังนั้น Art Toy จึงมีบุคลิกที่เกาะกับคำว่า Pop Mart ครับ ซึ่งเป็นร้านนะครับหรือเป็นบริษัทที่ส่งเสริมการขายของ Art Toy ของสัญชาติจีน แน่นอนนะครับว่านี่คือซีรีส์ที่คนไทยภูมิใจกับ Cry Baby และหลายคนก็เอา Cry Baby มาห้อยกระเป๋า และผมเองก็มีใส่สูทนะฮะน้อง Cry Baby แน่นอนนะครับว่าราคาถูกปรับขึ้น นะครับถูกประมูลมากขึ้นเมื่อของมีจำกัด และเมื่อ Pop Mart ใส่สไตล์กล่องจุ่มเข้าไปเนี่ยมันยิ่งทำให้ของเนี่ยยิ่งอยากค้นหายิ่งหายากศิลปินไทยอีกคนหนึ่งซึ่งเข้าค่าย Pop Mart ก็คือคุณตั้มวิสุทธิ์พรนิมิตรครับ เป็นศิลปินไทยที่เอาความเป็นชื่อของไทยคือมะม่วง นะครับไปสเก็ตภาพน้องมะม่วงและเริ่มที่จะทำตัวตุ๊กตาที่เป็นน้องมะม่วงและเริ่มมีซีรีส์ใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว นี่คือศิลปินไทยอีกคนหนึ่งศิลปินไทยมีหลายคนครับแต่ขอยกอีกคนหนึ่งซึ่งก็โด่งดังไม่แพ้กันเป็นคน Gen Y คนรุ่นใหม่ที่เอาความเป็นศิลปินถ่ายทอดองค์ความคิดของไทยๆของเอเชียออกไปนั่นคือเฟนนี่ครับ เฟนนี่โดยพอลิน นะครับน้องรินนะครับน้องรินนั้นได้ใช้ความเป็นตัวเองก็คือสริญญาปึงสุวรรณนั้นได้ใช้ความเป็นตัวเองในการออกแบบต่างๆและออกมาเป็นซีรีส์ต่างๆในการจำหน่ายสินค้าที่เป็น art toy ได้รับชื่อเสียงมากมายครับ ที่ผมต้องการพูดและชวนทุกท่านคุยคือว่า art toy โด่งดังมากเป็นกระแสนิยม ซึ่งเคยผ่านมาแล้วคือบาร์บี้ หรือแม้กระทั่งโดเรมอน คิตตี้สนุปปี้ ตอนนี้ art toy นั้นใส่ความเป็น art คือศิลปินในการออกแบบเข้าไป ไม่ใช่เป็นรูปบริษัทครับบาร์บี้โดยแมทเทล เลโก้หรือแม้กระทั่งตัวตุ๊กตาต่างๆเป็นในรูปบริษัท แต่การออกเป็น art toy นั้นคือมีศิลปินมีแนวทางของตัวเองออกแบบดีไซน์ของเล่นตุ๊กตาในรูปแบบต่างๆและคนตาม เมื่อศิลปินมาศิลปะมา คนที่เข้าไปซื้อได้ใช้การเก็บคือเก็บของที่ตัวเองชอบตามสไตล์ที่ตัวเองชอบและเก็งกำไรกับการที่ราคาสูงขึ้นเหมือนการสะสมศิลปะนี่คือศิลปะนะครับศิลปะซื้อเก็บกับซื้อเก่งซื้อเก็บเพื่อความสุขเพื่อทำให้จรรโลงจิตใจกับซื้อเก็งกำไรแน่นอนนะครับว่าตลาดของ art toy นั้นมีกระแสออกมาครับว่าใหญ่มากอันนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกันนะครับก็มีค่ายนะครับของ STF Market Intelligence บอกว่า Art Toy ในปี 2566 มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 8,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เกือบประมาณ 200,000 กว่าล้านครับและในปี 73 จะอยู่ที่ประมาณ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบประมาณนะครับ 400,000 กว่าล้านบาทนี่คือข้อมูลที่นานาชาติประเมินคน Gen Z นิยมคนเอเชียนิยมและการผลิตส่วนใหญ่อยู่ที่จีน 80% แต่ถ้าเป็นข้อมูลของสำนักข่าวชินหัวครับ บอกว่าตลาด art toy ทั่วโลกนั้น นะครับในปี 58 อยู่ที่ประมาณเกือบ 300,000 ล้านบาทและในปีนะครับ65 อยู่ที่ 1.5 ล้านล้านบาทครับเกือบประมาณ 34,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แน่นอนนะครับว่านี่คือกระแสใหม่ ที่คนไทยสามารถใส่ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยคือคนจะตามศิลปิน คนจะตามว่าลายไทยศิลปะแบบไทยนักแสดงไทยนักศิลปะไทยเป็นอย่างไรเมื่อศิลปินโดดเด่นบนเวทีโลกการดีไซน์การออกแบบและศิลปะของไทยจะอยู่บนเวทีโลกครับ ตอนนี้ art toy จะมีการนำเอา ความเป็นไทยลงไป ไม่ว่าเป็น art toy นะครับท้าวเวสสุวรรณพาลี มีซีรีส์มหาสงกรานต์ต่างๆ มากมาย และนี่คือความโดดเด่นของ art toy ตลาดที่กำลังโต เป็นทั้งศิลปะ เป็นทั้งธุรกิจ นี่คือ รายการโหนเศรษฐกิจ โดยมหาลัยหอการค้าไทย episode แรกของ Soft Power ที่เกริ่นด้วย Art Toy สัปดาห์หน้าขอพาน้องมอลลี่ น้องลาบูบู และทีมงานทางด้าน Art Toy มาคุยต่อครับว่า Art Toy ที่เด่นมากขึ้นโดยเฉพาะในกระแสเมืองไทยนั้นสำเร็จเพราะค่ายหนึ่งค่าย แม้ว่ามีหลายค่ายแต่ค่ายนี้ติดตาคนไทยมากๆ คือ Pop Mart แน่นอนนะครับว่าความสำเร็จของ Pop Mart กับการผลักดัน Art Toy และตลาด Art Toy เป็นไง ขอใน episode หน้าครับ สัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อน แต่ก่อนที่จะปิดกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับรายการโหนเศรษฐกิจ ซึ่งผลิตโดยคณะนิเทศศาสตร์มหาลัยหอการค้าไทยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนักศึกษาและทีมงานบุคลากรของมหาลัยหอการค้าไทยนะครับ วันนี้เราลาไปก่อนทั้ง 3 คนที่ร่วมรายการ วันนี้ Cry Baby ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย และลาบูบูลาไปก่อน บ๊ายบาย และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ